เพราะทุกคนมีมานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ตรงกลางเลยได้ไหม 9ข้างๆในข้างละ 4กลางเป็น 9เพราะฉะนั้นต้นจะต้องต้นใหญ่สุดอยู่ตรงกลางเพราะกินธาตุอาหารได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะไม่เจาะเองจะให้ท่านเจาะกันเอง โดยมีครูแม่มกับครูปิ๊กเป็นพี่เลี้ยงในการเจาะ เดี๋ยวท่านค่ายกันเองนะครับ9ถ้วยจะอยู่ตรงไหนบ้างมาเรียง เพราะฉะนั้นถ้าผมเจาะให้เดี๋ยวท่านกลับไปบ้านเจาะไม่ได้ ไม่ได้ฝึกดูมันที่ด้านในมีสันถ้าเกิดเรามาริมเลยเจาะยากไหม เราก็คาดคะเนว่ามันน่าจะเข้ามากี่เซนกี่นิ้วเข้ามาประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหม ข้างละ4ก็แล้วแต่ท่านครับเนี่ยคิดได้แล้ว ใช้ตัวนี้เป็นฐาน ได้ ครับวัดเลยเพราะฉะนั้นถ้วยตัวเนี้ยมันจะต้องดันเข้าไปในรูที่เราเจาะได้เพราะฉะนั้นเราวัดใช้วิธีการคว่ำถ้วยวัดใช้ปากกาที่กลมๆนะครับ สุดเลย ให้ประมาณนี้ก็ได้ถ้าสุดเลยเดี๋ยวเวลาเราขึ้นมันจะยากใช่ไหมเราก็ใช้ให้มันเหลือสัก5 เซนสักนิดนึง ถ้าเราเป็นดินเรายังหาดินแถวบ้านเราได้ใช่ไหมครับเราไม่ต้องซื้อแต่ถ้าเป็นธาตุอาหารของพืชเราต้องซื้อ
จ้ะ จ้ะ
มีตังเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
อืม จ้ะ
มีส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจมาเกี่ยวข้อง
จ้ะ
อันนี้ชุดนี้เขาเรียกว่าธาตุอาหาร A และ B
อืม
นะครับธาตุอาหาร A และ B เห็นไหมเห็นตัว A กับตัว B ไหมครับ
จ้ะ
ถ้าเป็นกอไก่ขอไข่เราจำได้นะ
แล้ว เป็นคืออะไร
อันนี้คือธาตุอาหารที่จะใช้เป็นธาตุอาหาร
ใช้ผสมน้ำรด
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
จ้ะ
อันที่สองที่มันเกี่ยวข้องกับเราคือ ลังหรือถัง
อ๋อ
ก็เนี่ยนี่ลังนะครับลังโฟมธรรมดานี่แหละ
จ้ะ
ก็ใบขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้ประเภทไหน นะครับ
ลัง
นี่ก็เป็นลังโฟมธรรมดา
เดี๋ยวเราไปขอร้านอาหารเยอะ
ฝาตัวนี้เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ฝาตัวนี้5 ซีซี
อ๋อฝาหนึ่งสองฝา
เพราะฉะนั้น
สองฝา
10 ลิตรใช้กี่ซีซีได้กี่ฝา
สอง สองฝา
อันนี้น้ำ10 ลิตร1 ลิตรใช้1อัน
ห้าต่อ
10 ฝาใช่ไหม10 ลิตร
10 ลิตรลิตรละหนึ่งก็ต้อง
ใส่ปึ๊บ
อ๋อสีแดงแดง
ช่วยก่อน อันนี้ใส่ไป1ฝาแล้วนะ2 ใส่เองปึ้ง ดูความนิ่มนวลได้ดีนะนี่คือธาตุอาหารเวลาผสมน้
วาง
ำ5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร
อ๋อ
นะอันนี้ขวดหนึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด
มีประโยชน์นะ
500 ซีซี นะครับ500 ซีซีนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกถ้วยปลูก ที่จะให้พืชผักโตอยู่ในนี้
อืม
นะถ้วยปลูกก็ใบอยู่ประมาณ ไม่เต็มที่ไม่เกิน4 บาทต่อใบเพราะฉะนั้นลงทุนอยู่ตรงนี้ประมาณไม่เกิน500 บาทก็จะได้ผักแล้วเราก็ปลูกไปทั้งตลอดเลย อันนี้ถาดเพาะเมล็ด
อ๋อ
นี่ถาดเพาะและอันนี้คือฟองน้ำเพาะเมล็ด
จ้ะจ้ะ
เพาะเมล็ดเวลาเพาะเมล็ดเราไม่ต้องไปเพาะในดินเราเพาะในนี้เลยโดยใช้ธาตุอาหารตรงนี้เพาะ
มี
แล้วก็ให้มันอยู่ในนี้
จ้ะ
นี่คือใส่น้ำพอเพาะเมล็ดเสร็จแล้วเราก็เอาเราเรียงเมล็ดปุ๊บเราเรียงใน โฟมตัวนี้มันจะมีช่องเขาเรียกช่องรูใส่เมล็ดไปอยู่ในตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ดึงโฟมตัวนี้พร้อมต้น
หยอด เอาไปใส่กระถาง
นะครับเอามาใส่ในนี้
อ่า
เราใส่ในช่องนี้แล้วก็ยัดเข้าไปในนี้ซึ่งในนี้จะมีธาตุอาหารอยู่ใช่ไหมครับในรังเนี่ย
จ้ะ
เพราะในรังนี้จะมีน้ำธาตุอาหารอยู่นะครับแต่ตรงนี้ทำยังไง ถึงจะให้ตูดกระถางมันลงมาเนี่ยเจาะรูครับ อุปกรณ์ในการเจาะรูหนึ่ง
อ๋อน้ำหล่อ
มีด คัตเตอร์ หรือมีดหั่นผักทั่วไปมีดในครัวเราอะมีดเล็กๆแหลมๆนะครับเจาะรูเข้าไปให้ถ้วยตรงนี้ให้ถ้วยปลูกเนี่ยเข้าไปอยู่ ในฝาลังโฟมได้นะครับแล้วเราก็เอาผักที่เราเพาะได้เนี่ยใส่ไปธาตุอาหารเดี๋ยวพอประมาณสัก15 วันเนี่ยเราจะเห็นพืชผักโต เสียดายนะครับเสียดายที่ ผมสอนที่บพลอย ผมเอาวิทยากรที่ก็จบจากไฮโดรโปนิกโดยตรงมาเลย มาสอนให้คนบพลอยทำแล้วคนบพลอยช่วงนี้ก็คือมันเรื่องของโควิดเขาก็หยุดทำตอนแรกผมก็บอกผมพูดว่าเดี๋ยวเอา ชุดที่สำเร็จแล้วมาให้ดูด้วยให้พี่น้องได้ดู แต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านว่าเขาไม่มีชุดนั้นเนาะเพราะเขาหยุดปลูกเรื่องโควิดนี่แหละเขาก็ไม่ได้ขายต่อ
จ้ะ
ครับอันนี้คือ10 ลิตรเราต้องใส่ประมาณสัก9 ลิตรครึ่งเพื่อไม่ให้ล้นจนเกินไปนะครับ
อ๋อเราใส่น้ำ
อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวพอเราเพาะแล้วนะครับพอเราเพาะแล้วราก
เราใส่น้ำแล้วเราก็เอานี้ อ๋อ เราเอาถาดเข้าไปวาง
ตัวเนี้ยใช่ไหมเราเมล็ดพันธุ์ผักพอขึ้นเขาจะขึ้นแล้วก็จะแทงรากออกมาเลย
อ่า
พอแทงรากออกปุ๊บเราก็ไปให้กินธาตุอาหารในรังนี้ แล้วเราจะยกไปไหนก็ได้มันเหมาะสำหรับพื้นที่คนพื้นที่น้อย นะครับเช่นตรงเนี้ยเราจะไปตั้งตรงไหนก็ได้ แต่จะไปเลี้ยงไว้ที่ห้องไม่ได้ <laughs> ให้มันเจอแดดนะ เนาะเพราะว่าชุมชนเมืองของเราเนี่ยก็คือข้อเสียคือพื้นที่น้อย
ที่หลังบ้านเลย อืม
ใช่ไหมครับแต่พื้นที่ทุกตารางนิ้วก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นรังเราเนี่ยเวลาทำเนี่ย ได้เยอะคนบ่พลอยเขาทำรู้จักร้านอาหารนินไหมครับ น่าเจ้าของร้านอาหารนินมาเรียนกับผม เขาก็ไปทำแล้วเขาเอาพืชผักตัวนี้ไปขาย ร้านนินเขาเป็นร้านอาหารที่ดังที่สุดในอำเภอพระพลอยนะครับเขาทำผักตัวนี้เขามีรังตัวนี้ตอนแรกก็ทำ2 ลัง3 ลัง4 ลัง5 ลัง6 ลังจนกระทั่งเขามีเป็น50-60 ลัง
แล้วถ้าไม่ใช้ลังโฟม
ถ้าไม่ใช้ลังโฟมใช้อะไรก็ได้เป็นภาชนะได้
ใช้กะละมังกะละมังก็ได้
ลังก็ได้
กะละมังได้แต่ที่ไม่รั่วนะ กะละมังหรือถ้วยอย่างนี้ได้หรือกระถางที่ตุนตันได้
อ๋อ
กระถางแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้กระถางตัวนี้เราก็ซื้อที่ไม่มีรูแบบนี้ เนี่ยที่ไม่มีรูอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
เหมือนเราเลี้ยงบัวแต่น้ำเลี้ยงบัวเรามาเป็นน้ำเลี้ยงผัก แล้วเราก็หา
ไม่ใช่เราเอาน้ำใส่แล้วเราเอา
แต่ว่ามันน่าจะ
แล้วก็ต้องหาภาชนะที่มันปิดได้นะ
นะ
ที่ปิด
อาจารย์
อ๋อต้อง
ครับ
เราเอาน้ำใส่ในลังโฟมแล้วเราเอานี้เขาแช่เขาไว้เหรอ
มีฝาปิดแล้วก็ต้องมีรูให้มันมีรู
ใช่
แล้วมันเขาจะลอยเหรอ
ลอยเอาขั้นตอนที่หนึ่ง
ต้องให้ปิดสนิทเหรอคะ
ใช่ปิดสนิท
เอาเขาเลี้ยงให้เขาลอยน้ำไว้งั้นน่ะเหรอแล้วรากเขาก็จะออกต้นเขาก็จะขึ้น
ใช่ ใช่ รากเขาจะออกเองแล้วก็ธาตุอาหารเขาก็จะกินเอง
อ๋อ
อุปกรณ์ต่อไปก็คือตัวนี้เมล็ดพันธุ์ผัก เมล็ดพันธุ์ผักถามว่าผักไฮโดรโปนิกใช้ผักอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะพืชผักหลักก็คือจะใช้ของผักกาดหอมไทยเราเนี่ยผักกาดหอมเราเนี่ยผักก็เรียกผักสลัดใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ไปใช้กับกินในเรื่องของ สลัดโล
อืมใช่จ้ะ
แล้วก็อะไรที่ผู้หญิงชอบกินกันสลัดโลแล้วก็อะไร
เทล
นั่นแหละที่เรากินกันนะจิ้มน้ำพริกอร่อยไหมพวกนี้ไม่อร่อยนะ
ไม่เคยไม่อร่อยไม่ค่อยอร่อย
แล้วก็
แล้วกินเป็นสลัดอร่อย
เช่น กวางตุ้ง ก็พอได้
อ๋อกวางตุ้งก็ได้
กวางตุ้งได้กวางตุ้งคะน้าอะไรพวกนี้เพาะได้หมดเลยครับโหระพากะเพราเพาะได้หมดเลยนะครับให้เลี้ยงในนี้
เราก็จะเอาเม็ดเขาหยอดที่โฟที่ฟองน้ำ
ครับ ใช่เราเม็ดมาหยอดที่ฟองน้ำเดียวจะสาธิตให้ดู
แล้วก็ใส่ถ้วยแล้วก็ลอย
ยกเว้นพืชผักที่ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นแครเนี่ย
ไม่ได้
โอ้โหไม่ไหวนะมาเลี้ยงนี่ไม่ได้แล้ว ซื้อกระถางสักใบเดี๋ยวมาเลี้ยงดีกว่าเนาะ นี่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูแต่ท่านจะปลูกอะไรนั้นดูว่า ภาชนะที่เราปลูกเนี่ยมันเหมาะสมกับผักเราไหม
อืมจ้ะ
นะครับ มาดูขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้ช่วยวิทย์ก่อนต้องยกน้ำให้ที่แหละ
อันนั้นต้องมีตัวรองข้างในด้วยเหรอคะ
ก็
ข้างล่างสุด
ไอ้นี่ น้ำเปล่าน้ำเปล่า
แผ่น
ไม่ใช่แผ่นนี้เดี๋ยวเขาเอามาออกชิ้นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปใส่ถ้วย
ไม่ใช่ ต้องมีไอ้นี่ด้วยเหรอคะเนี่ยข้าง
เอา
ไม่
ใน
ใส่ถัง
ลอง
ข้างในอ่ะ
Ah, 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 I really ain't trying to concern you, but lately I've been a mess, and it's been.